ครับวันนี้เราเปิดโรงพยาบาลภาคสนาม 1,200 เตียงนะครับ คิดว่าจะให้แล้วเสร็จให้ทันนะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดต้องขอขอบคุณ WHA นะครับ ที่เป็นเจ้าของสถานที่ ไม่คิดค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวนะครับ แล้วก็องค์การบริหารส่วนจังหวัดที่ได้ให้สนับสนุนงบประมาณมาในครั้งนี้นะครับ ก็ประมาณ 10 กว่าล้านบาทนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเรามีทั้งผู้ป่วยติดเตียงอยู่ที่บ้านนะครับ แล้วก็มีทั้งในเรื่องของ ผู้ใช้แรงงานนะครับ คนงานครับคนงานเราจะย้ายมาที่นี่นะครับ ก็คิดว่ารองรับได้ประมาณ 80% นะครับในจังหวัดนะครับ ก็มีท่านสวท่านสสนะครับ ท่านนายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ แล้วก็ท้องถิ่นหลาย ๆ ท้องถิ่นนั้นมาร่วมมือร่วมใจกันสำคัญที่สุดก็ขอขอบคุณ บุคลากรทางการแพทย์นะครับ ที่เหนื่อยจริง ๆ นะครับ ดูแลเนี่ย1 ต่อ 100 1 ต่อหลายๆร้อยเลยนะครับณขณะนี้ครับเราใช้ห้องน้ำที่เป็นสำเร็จรูปแล้วก็มาตั้งวางเลยนะครับ แล้วก็ในเรื่องห้องน้ำเนี่ยจากประสบการณ์หลาย ๆ ที่นะครับ เราเรื่องความปลอดภัยนะครับ ในเรื่องรั้วในเรื่องของการ อาจจะมี
แบ่งโซนระหว่างผู้ชายผู้หญิง
บางแบ่งโซนองค์การบริหารส่วนจังหวัดเราเริ่มฉีดวัคซีนนะครับวันละ
ที่หอชมเมือง
500-800 คนนะครับ มีทั้งผู้ใช้แรงงานแล้วก็ประชาชนทั่วไป ก็รณรงค์นะครับให้มาฉีดวัคซีน
ก็ไม่ว่าจะเป็นปัญหาในโควิดตอนนี้นะคะที่ยังมียอดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะในเขตพื้นที่ของสมุทรปราการนะคะแล้วก็ เรารู้เชื่อแน่ว่าเราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะขอบคุณทั้งทีมงานน้องๆทุกคนสื่อมวลชนทุกท่านเช่นเดียวกันนะคะที่เชื่อแน่ว่าเราจะผ่านไปได้ค่ะก็เต็มที่ค่ะที่จะช่วยอย่างสุดความสามารถนะคะขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกๆคนค่ะนะคะก้าวไปด้วยกันค่ะสู้ไปด้วยกันค่ะ
สวัสดีค่ะ เรียนท่านนันทิดาแก้วบัวสาย ท่านประธานคณะกรรมการบริษัท และประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่ม
สำหรับจังหวัดสมุทรปราการนับตั้งแต่มีการระบาดระลอกที่ 3 มีผู้ป่วยยืนยันสะสมถึงวันที่ 8 กรกฎาคม 2564 เป็นจำนวน 20,692 ราย โดยเฉลี่ยประมาณวันละ 400-600 ราย ทั้งนี้เป็นเพราะพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการมีโรงงานอุตสาหกรรมตั้งอยู่เป็นจำนวนมาก ซึ่งมีแรงงานทั้งแรงงานไทยและแรงงานต่างด้าวพักอาศัยอยู่ร่วมกันอย่างหนาแน่น รวมทั้งมีแคมป์คนงานซึ่งทำให้เกิดการแพร่ระบาดเป็นกลุ่มก้อนยากต่อการควบคุมโรค อีกทั้งโรงพยาบาลภาครัฐมีจำนวนเตียงไม่มากนัก โดยมีเตียงเป็นครึ่งหนึ่งของโรงพยาบาลเอกชนในพื้นที่ จึงทำให้มีผู้ป่วยจำนวนมากรอเตียงอยู่ จังหวัดสมุทรปราการร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดและโรงพยาบาลสมุทรปราการได้ดำเนินการตั้งโรงพยาบาลสนามขึ้นหลายแห่ง แต่ก็ยังไม่เพียงพอต่อการรองรับผู้ป่วย จึงทำให้มีการประสานงานกับบริษัท WHA คอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน องค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ
เรื่องวัคซีนก็เช่นกันนะครับ ในเมื่อ WHA จะต้องใช้บุคลากรในการดูแลสถานที่แห่งนี้นะครับ เพราะว่าท่านเป็นเจ้าของสถานที่เพราะฉะนั้นผมต้องขอ มอบหมายสั่งการนะครับ ให้ทางท่าน นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดได้จัดวัคซีนมาให้กับพี่ๆทุกคนที่ดูแลสถานที่แห่งนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เรียบร้อยทันทีก่อนที่ ท่านเหล่านั้นจะต้องมาคอยดูแลในเรื่องของสถานที่ เพราะว่าจะต้องมีการเคลื่อนไหวเข้าออกของ ผู้ป่วยนะครับ